ถ้าเราแปะลายแล้วลายมันเคลื่อน ลายมันเบลอ ลายมันซ้อนกัน อันเนี้ยมันเป็นภาพที่มิ้มกำลังแปะอยู่เมื่อกี้ แล้วเห็นว่าลายแม่งซ้อนกันอะไรกัน แล้วมิ้มก็เลยต้องลบแล้วก็มาแปะใหม่นะ ทีนี้มิ้มจะบอกว่า ตอนที่ลายมันเบลอ มันซ้อน มันทับกัน มันมีหลายเส้นเนี่ย มันแปะออกมาแล้วมันไม่สวยแบบเนี้ย คือเราจะต้องลบด้วยอะไร มิ้มจะลบด้วยวัสลีนนะคะ นี่นะ คือจริงๆวัสลีนอะเป็นตัวไหนก็ได้นะ เราให้เราแบบรีบลบอะรีบลบด้วยวัสลีนแล้วก็แปะใหม่อีกทีนึง เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่รีบลบอย่างเงี้ย มันจะติดแบบหนึบนะ อันเนี้ยคือในกรณีหนังเทียม แต่ทีนี้ถ้าในกรณีคนจริงให้เราลบด้วยแอลกอฮอล์นะคะ รีบลบเร็วๆ แล้วก็แปะใหม่อีกทีหนึ่ง เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่รีบลบมันจะติดหนึบและจะลบไม่ออกนะคะ อันนี้ก็คือภาพนี้นะกำลังทำอยู่เลยในคอร์สของเรียนสักระยะสั้นนะคะ ใครที่อยู่ในคอร์สเรียนสักระยะสั้นนะจะเห็นเลยว่าภาพเนี้ยมิ้มลบไปประมาณ3รอบ เพราะว่าแปะแล้วแม่งก็รอบแรกแปะแล้วมันขยับเว้ย รอบ2แปะแล้วเบี้ยวก็ต้องลบนะคะ ทีนี้มิ้มก็เลยเห็นว่าบางครั้งที่คนถามมิ้มมาว่าพอตอนที่แปะแล้วมันติดเลยเนี่ย แล้วเราจะลบเนี่ย เราจะลบยังไง เราจะลบไอตัว copy ลอกลาย เราจะลบยังไงนะคะ มิ้มก็เลยมาทำคลิปบอกเลยแล้วกันว่าพอตอนจะลบนะ มิ้มใช้วัสลีนเลย ยี่ห้อไหนก็ได้ วัสลีนเหมือนกันหมดแหละ หรือว่าเราจะใช้เป็นตัวน้ำมันอย่างอื่นก็ได้ เพื่อที่จะให้มันลื่นๆ แล้วเราก็ลบลบลบนะ อันนี้นะก็คือมิ้มกำลังจะทำภาพนี้ก็จะเป็นของตัวนี้ นี่ก็จะเป็นภาพนี้นะคะ อันนี้คือจะสอนในคอร์สเรียนสักระยะสั้นนะคะ ถ้าใครสนใจเรียนสักระยะสั้นนะ คอร์สนี้1เดือนนะ เป็นราคาพิเศษที่ราคานี้ไม่เคยมีอีกแล้วนะ <laughs> ในคอร์สมิมไม่เคยมีราคาที่ไม่ถึงหมื่นนะคะ ทุกคอร์สเกินหมื่นหมด แต่คอร์สนี้เป็นคอร์สเดียวที่ราคาไม่ถึงหมื่นนะ ใครสนใจแคปโพสต์นี้ทักแชทแจ้งแอดมินว่าสนใจมัดจำโปรคอร์สระยะสั้นนะ จะเปิดแล้วภายในระยะเวลาอีกประมาณสัก 2-3 วันหลังจากนี้จะเปิดแล้วนะคะ ถ้าใครเข้าหลังจากที่เปิดคอร์สแล้วจะปรับราคาเป็น 10,000นะ ถ้าใครเข้าตอนนี้จะได้ราคาโปร ราคาอยู่ประมาณกี่พันไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่ไม่กี่พันนะคะ ก็เข้ามาเจอกันในคอร์สนะคะ เป็นภาพนี้นะ ไม่ได้มีแค่ภาพนี้ภาพเดียวนะ มีเพียบ มีหลายภาพ สอนจากศูนย์ ใครไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลย คอร์สนี้เหมาะมาก